สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูแหม่มอีกครั้งค่ะ สอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆจะได้เรียนรู้ในหัวข้อเรื่อง positive degree ก็คือการเปรียบเทียบขั้นเท่านั่นเอง แต่วันนี้จะเรียนในรูปประโยคบอกเล่ากันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวไปเริ่มเรียนรู้กันเลยนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้ประโยคกันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาทบทวนเกี่ยวกับคำ adjective คือคำคุณศัพท์กันก่อนนะคะ เด็กๆยังจำกันได้ใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆยังจำได้ ถ้าเด็กเห็นภาพแล้ว เด็กๆออกเสียงคำศัพท์ไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ เด็กๆดูภาพแรกเลยนะคะ ภาพแรกคือช้างตัวใหญ่ คำว่าใหญ่คือคำว่า big big ตรงข้ามกับสุนัขตัวเล็ก คำว่าเล็กก็คือ small small นะคะ ต่อไปผู้ชายตัวอ้วน คำว่าอ้วนคือคำว่า fat fat ตรงข้ามกับผู้ชายคนนี้ผอม คำว่าผอมก็คือคำว่า thin thin ยีราฟตัวสูง คำว่าสูง เราจะออกเสียงว่า tall tall หมาตัวเตี้ยกว่ายีราฟ คำว่าเตี้ยก็คือคำว่า short short กระต่ายวิ่งเร็ว คำว่าเร็วก็คือคำว่า fast fast ตรงข้ามกับเต่าเดินช้า คำว่าช้าก็คือคำว่า slow slow ผู้ชายคนนี้แข็งแรง คำว่าแข็งแรง เราจะออกเสียงว่า strong strong ตรงข้ามกับผู้ชายคนนี้อ่อนแอ คำว่าอ่อนแอ เราจะออกเสียงว่า weak weak ผู้ชายคนนี้ยกของหนัก คำว่าหนักก็คือ heavy heavy ตรงข้ามกับผู้ชายคนนี้ยกของเบานะคะ คำว่าเบาก็คือ light light นะคะ ต่อไปภาพนี้ค่ะ รถคันเก่า คำว่าเก่า เราจะออกเสียงว่า old old ตรงข้ามกับรถคันใหม่ คำว่าใหม่ก็คือคำว่า new new ผู้ชายคนนี้เป็นคนรวย คำว่ารวยก็คือ rich rich ตรงข้ามกับผู้ชายขอทานคนนี้จน คำว่าจนก็คือคำว่า poor poor ผู้หญิงคนนี้รู้สึกร้อน คำว่าร้อนก็คือ hot hot ตรงข้ามกับคำว่าหนาวค่ะ หนาวก็คือออกเสียงว่า cold cold ผู้หญิงคนนี้สวยนะคะคำว่าสวยก็คือคำว่า beautiful beautiful จะตรงข้ามกับผู้หญิงคนนี้น่าเกลียดนะคะ น่าเกลียดเราจะออกเสียงว่า ugly ugly สุนัขมีสีดำคำว่าสีดำก็คือคำว่า black black สุนัขตัวนี้มีสีขาวคำว่าสีขาวก็คือคำว่า white white ภาพนี้เด็กที่มีอายุน้อยนะคะ หรือเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ได้ แต่ภาพนี้เป็นเด็กที่มีอายุน้อยคำว่าอายุน้อยหรืออ่อนวัยหรือยังเป็นเด็กอยู่เราเรียกว่า young young ต่อไปตรงข้ามกับผู้ชายแก่คำว่าแก่ก็คือ old old ทั้งหมดนี้เป็นคำ adjective คำคุณศัพท์ ที่เราจะนำไปใช้ในประโยคการเปรียบเทียบต่อไปนะคะ Comparison คืออะไร เด็กๆมาดูความหมายกันนะคะ Comparison ก็คือการเปรียบเทียบคำคุณศัพท์ค่ะ คำคุณศัพท์คือคำ adjective ที่เด็กๆ ได้เรียนรู้หรือทบทวนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราจะนำมาใช้ในการเปรียบเทียบในประโยคกันนะคะสำหรับคำว่า comparison ก็คือการเปรียบเทียบคำคุณศัพท์จะมีทั้งหมดอยู่ 3 ระดับด้วยกันค่ะ ระดับแรกก็คือ positive degree ก็คือการเปรียบเทียบขั้นเท่าค่ะ ระดับที่ 2 ก็คือ comparative degree ก็คือการเปรียบเทียบขั้นกว่านะคะ ระดับที่ 3 ก็คือ superlative degree ก็คือการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดนะคะสำหรับในระดับป .3 ค่ะ เราจะเรียนรู้ 2 ขั้นด้วยกันก็คือ การเปรียบเทียบขั้นเท่ากับการเปรียบเทียบขั้นกว่านะคะสำหรับในวันนี้ค่ะ เราจะเรียนรู้ในขั้นแรกเลยก็คือการเปรียบเทียบขั้นเท่า positive degree นะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปเรียนรู้กันเลยนะคะ positive degree คืออะไร positive degree ก็คือการเปรียบเทียบในขั้นเท่ากัน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าขั้นปกตินะคะ เราจะเปรียบเทียบสองสิ่งที่มีลักษณะเหมือนกันค่ะ โดยใช้ as adjective as มาคั่นในประโยคขั้นเท่านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปเรียนรู้โครงสร้างของประโยคจะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ เด็กๆมาเรียนรู้โครงสร้างของประโยคบอกเล่า positive degree การเปรียบเทียบขั้นเท่ากันก่อนนะคะ ส่วนแรกของประโยคก็จะมีประธานของประโยค ประธานนี้ก็จะมีประธานที่เป็นคำสรรพนามและประธานที่เป็นคำนามนะคะ ตามด้วย verb to be verb to be ก็คือ is, am, are นะคะ แล้วค่อยตามด้วย as Adjective as นะคะ การเปรียบเทียบขั้นเท่า เราจะมีคำว่า as แล้วก็ as ตรงกลางก็คือ adjective คือคำคุณศัพท์ที่ใช้ในการเปรียบเทียบขั้นเท่านะคะ แล้วค่อยตามด้วยคำนามที่เราจะใช้ในการเปรียบเทียบ แล้วจบประโยคด้วยจุด full stop นะคะ เด็กๆมาดูรายละเอียดในตารางอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อประธานเป็น pronoun ก็คือ I I เราจะตามด้วย verb to be คือ am ส่วนประธานที่เป็น he, she, it หรือคำนามที่เป็นเอกพจน์ เช่นชื่อคนหนึ่งคน Jane หรือสัตว์หนึ่งตัว a cat นะคะ ตามด้วย verb to be คือ is นะคะ ส่วนประธานที่เป็น you, we, they หรือคำนามที่เป็นพหูพจน์ เช่น the books หนังสือหลายเล่ม ตามด้วย verb to be คือ are นะคะ สิ่งสำคัญในการใช้การเปรียบเทียบขั้นเท่า หลัง verb to be ก็จะใช้คำว่า as และก็ as มาคั่นกลางประโยคนะคะ as กับ as มีความหมายว่าเท่ากันค่ะ อะไรเท่ากัน เราก็ต้องมาดูตรงกลาง ตรงกลางเราจะใช้คำว่า adjective adjective ก็คือคำคุณศัพท์ที่เด็กๆได้ทบทวนเมื่อสักครู่ เช่นคำว่า big, small นะคะ เปรียบเทียบว่าใหญ่เท่ากัน เล็กเท่ากัน กับอะไรคะ ก็คือกับคำนามอีกหนึ่งสิ่งนะคะ แล้วค่อยตามด้วยจุด full stop นะคะ อันนี้คือโครงสร้างของประโยคบอกเล่า positive degree การเปรียบเทียบขั้นเท่านะคะ เด็กๆมาดูตัวอย่างของประโยค positive degree การเปรียบเทียบขั้นเท่ากันนะคะ ดูภาพแรกเลยค่ะ คุณครูให้ประธานคือ Mike นะคะ เปรียบเทียบ tall tall คือความสูงนั่นเอง กับ Maria นะคะ สองคนนี้จะมีความสูงเท่ากันนะคะ ประโยคที่ได้ก็คือ Mike is as as Maria หมายถึงว่า Mike สูงเท่ากับมาเรีย เราจะเติมคำว่าอะไรดีคะ เราก็จะเติม adjective การเปรียบเทียบคือคำว่า tall นั่นเอง ประโยคที่ได้ก็คือ Mike is as tall as Maria หมายถึงว่า Mike สูงเท่ากับมาเรียนะคะ ภาพต่อไปค่ะ ภาพนี้ ประธานคือ I ตัวฉันจะเปรียบเทียบกับ John นะคะ เปรียบเทียบอะไรคะ เปรียบเทียบลักษณะ fat fat คืออ้วนนั่นเอง ประโยคที่ได้ก็คือ I am as as John นะคะคำที่หายไปจะต้องเป็นคำ adjective ในการเปรียบเทียบก็คือคำว่าอะไรคะเด็กๆ ให้คำว่าอะไรมาคะ ให้คำว่า fat แปลว่าอ้วน แล้วก็เติมคำว่า fat ลงไประหว่าง as กับ as เพราะว่า as as แปลว่าเท่ากันนะคะ ประธานคือ I ค่ะ ตามด้วย verb to be am นะคะ แล้วตามด้วย as adjective as ตามด้วยคำนาม ที่เราใช้เปรียบเทียบกับประธานด้านหน้า ประโยคนี้ก็คือ I am as fat as John หมายถึงว่าฉันรูปร่างอ้วนเหมือนกับ John นั่นเองค่ะ เด็กๆดูภาพนี้นะคะ ภาพนี้ให้ภาพ ruler แปลว่าไม้บรรทัดค่ะ เปรียบเทียบ long long คือยาว ยาวเท่ากับอะไรคะ pencil pencil ก็คือดินสอนะคะ ทั้งไม้บรรทัดกับดินสอ มีความยาวเท่ากันก็คือ long ประโยคที่ได้ก็คือ A ruler is as as a pencil นะคะ เราจะใช้คำ adjective คือคำว่า long มาใช้ในการเปรียบเทียบเติมเข้าไประหว่าง as กับ as แปลว่าเท่ากันนะคะ ประโยคนี้ก็จะได้ว่า A ruler is as long as a pencil นะคะ แปลว่าไม้บรรทัดยาวเท่ากับดินสอนะคะ ต่อไปภาพนี้ค่ะ คนนี้พูดว่า my dog สุนัขของฉัน เปรียบเทียบ big ใหญ่เท่ากับ your dog แปลว่าสุนัขของคุณ เห็นไหมคะ สุนัขสองตัวใหญ่เท่ากัน ประโยคนี้คือ my dog is as as your dog คำ adjective ที่จะมาเติมระหว่าง as กับ as เปรียบเทียบก็คือคำว่า big แล้วก็เติมคำว่า big ลงไปนะคะ ประโยคนี้ก็คือ My dog is as big as your dog แปลว่าสุนัขของฉันใหญ่เท่ากับสุนัขของคุณนะคะ ภาพต่อไปนะคะ ภาพนี้คือ cat เปรียบเทียบ small แปลว่าเล็กกับ rabbit rabbit คือกระต่าย เราจะเปรียบเทียบแมวตัวเล็กเท่ากับกระต่าย ประโยคที่ได้ก็คือ The cat is as as the rabbit นะคะ ส่วนคำ adjective ที่เราจะมาใช้ในการเปรียบเทียบก็คือคำว่า small แล้วก็เติมคำว่า small ระหว่าง as กับ as นะคะ ประโยคนี้จะได้ว่า The cat is as small as the rabbit หมายถึงว่าแมวตัวเล็กเท่ากับกระต่ายนะคะ ภาพนี้คือเจนนี่ เจนนี่เปรียบเทียบ beautiful beautiful กับ Ann เจนนี่มีความสวยเท่ากับ Ann นะคะ ก็คือประโยคที่ได้ก็คือ Jenny is as as Ann คำที่ใช้ในการเปรียบเทียบก็คือคำว่า beautiful นะคะ เราก็มาเติมระหว่าง as กับ as ประโยคที่ได้ก็คือ Jenny is as beautiful as Ann หมายถึงว่า Jenny สวยเท่ากับ Ann นะคะ ภาพนี้คือ yellow car แปลว่ารถยนต์คันสีเหลืองค่ะ เราจะเปรียบเทียบ expensive หมายถึงราคาแพงเท่ากับ blue car นะคะ รถยนต์คันสีฟ้านะคะ ประโยคที่ได้คือ A yellow car is as as a blue car เราจะเปรียบเทียบราคาแพงเท่ากัน เราก็จะเติมคำว่า expensive หมายถึงราคาแพงลงไปในประโยคก็คืออยู่ระหว่าง as กับ as คือขั้นเท่ากันนะคะ ประโยคที่ได้ก็คือ A yellow car is as expensive as a blue car หมายถึงว่ารถยนต์คันสีเหลือง มีราคาแพงเท่ากับรถยนต์คันสีฟ้านะคะ นี่คือรูปแบบของประโยคการเปรียบเทียบขั้นเท่า positive degree ในรูปประโยคบอกเล่านะคะ เด็กๆพอจะเข้าใจไหมคะ ถ้าเด็กๆจะเข้าใจเดี๋ยวเด็กๆไปลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาฝึกการแต่งประโยคการเปรียบเทียบขั้นเท่า positive degree อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ให้เด็กๆแต่งประโยคโดยใช้การเปรียบเทียบขั้นเท่าค่ะ มาดูตัวอย่างของประโยคกันนะคะ ประโยคนี้ก็คือให้คำว่า Tom is thin Tom is thin นะคะ Tom มีรูปร่างผอม แล้วก็ Jack is thin แจ็คก็มีรูปร่างผอมเช่นเดียวกันค่ะ ประโยคสองประโยคนี้ ประโยคแรกประธานคือ Tom เราจะเปรียบเทียบกับอีกหนึ่งประโยคก็คือแจ็คนั่นเองค่ะ Tom กับแจ็คมีอะไรเท่ากัน ก็คือมีความผอมเท่ากันนั่นเองก็คือคำว่า thin เพราะฉะนั้นประโยคที่ได้ก็คือ Tom is as as Jack นะคะ เราก็จะเปรียบเทียบว่า Tom เนี่ยมีอะไรเท่ากันคะ ก็คือผอมเท่ากัน เราก็จะเติมคำ adjective คือ thin ลงไปนะคะ ประโยคที่ได้ก็คือ Tom is as thin as Jack หมายถึงว่า Tom ผอมเท่ากับแจ็คนั่นเองนะคะ ไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างประโยคนะคะ ประโยคนี้ก็คือ Ben is old Ben แก่ แล้วก็อีกหนึ่งประโยคก็คือ Jack is old แจ็คก็แก่เช่นเดียวกันค่ะ ประธานก็คือ Ben เราจะเปรียบเทียบ Ben กับ Jack นะคะ เพราะมี ลักษณะคือ old แก่เช่นเดียวกันนะคะ ประโยคที่ได้ก็คือ Ben is as as Jack นะคะ เราจะเปรียบเทียบคำ adjective คือคำว่าอะไรคะ old นั่นเองคือแก่เท่ากัน ประโยคที่ได้ก็คือ Ben is as old as Jack นะคะ หมายถึงว่าเบนเนี่ยแก่เท่ากับแจ็คนะคะ ประโยคต่อไปค่ะ This pen is new หมายถึงว่าปากกาแท่งนี้ใหม่กับ That pen is new ปากกาแท่งนั้นก็ใหม่เช่นเดียวกัน ประธานทั้งสองประโยคก็คือ ประโยคแรกก็คือ this pen this pen หมายถึงว่าปากกาแท่งนี้เราจะเปรียบเทียบกับ that pen กับปากกาแท่งนั้นนะคะ เวลาเปรียบเป็นประโยค เมื่อใช้การเปรียบเทียบขั้นเท่าก็จะได้ประโยคดังนี้ค่ะ ก็จะได้ประโยคว่า This pen is as as that pen นะคะคำที่หายไปก็คือคำว่า new เราจะเปรียบเทียบคือความใหม่นะคะ ประโยคนี้ก็จะได้ว่า This pen is as new as that pen หมายถึงว่าปากกาแท่งนี้ก็จะใหม่เท่ากับปากกาแท่งนั้นนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้กันแล้วนะคะ เด็กๆมาฝึกทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปเตรียมหนังสือ English Exercise กันก่อนนะคะ แต่ถ้านักเรียนไม่มีหนังสือ English Exercise ให้นักเรียนโหลดใบกิจกรรมออกมาทำได้เลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดนี้จะเป็นการบ้านค่ะ โดยจะให้นักเรียนทำในหนังสือ English Exercise หน้าที่ 30 ค่ะ แบบฝึกหัดที่ 5 นะคะ โดยจะให้เด็กๆแต่งประโยคโดยใช้การเปรียบเทียบขั้นเท่านะคะ ไปดูข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ประโยคแรกก็คือ Jane is thin เจนตัวผอมค่ะ Suda is thin นะคะ สุดาก็ผอมเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นประธานของประโยคนี้ก็คือ เจนกับสุดาค่ะ เราจะเปรียบเทียบเจนกับสุดา มีรูปร่างเป็นยังไงคะ thin ผอมเหมือนกัน นั่นเอง ประโยคที่ได้ก็คือ Jane is as thin as Suda นะคะ หมายถึงว่าเจนผอมเท่ากับสุดา เด็กๆต้องใส่เจนเป็นประธาน ตามด้วย verb to be คือ is นะคะ เพราะเจนคือประธานหนึ่งคน แล้วค่อยใช้การเปรียบเทียบขั้นเท่าก็คือใส่คำว่า as Adjective การเปรียบเทียบก็คือ thin เท่ากันก็ใส่คำว่า thin แล้วอย่าลืมเติม as อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วตามด้วยคำนามที่เราใช้เปรียบเทียบก็คือสุดาเป็นชื่อของคน อย่าลืมใส่จุด full stop ด้วยนะคะเด็กๆ ผ่านไป1ข้อแล้วค่ะ ต่อไปข้อที่2ค่ะ ข้อที่2ให้ประโยคมาว่า Nit is 165 centimeters tall หมายถึงว่า Nit มีความสูงเท่ากับ 165 cms ย่อมาจากคำว่า centimeters นะคะ แปลว่าเซนติเมตรเป็นหน่วยของความสูงนั่นเองนะคะ เปรียบเทียบกับน้อย น้อย is 165 centimeters tall นะคะ หมายถึงว่าน้อยก็มีความสูง 165 เซนติเมตรเท่ากัน ประธานข้อนี้ก็คือ นิดกับน้อยนะคะ เราจะเปรียบเทียบอะไรคะ adjective ก็คือ tall กับ tall ความสูงเท่ากันนั่นเอง เพราะสูง 165 เซนติเมตรนะคะ เวลาเด็กๆแต่งเป็นประโยคก็ต้องเอาประธานคนแรกขึ้นก่อนนะคะ คือนิดนะคะ ตามด้วย verb to be คือ is เปรียบเทียบการเท่ากันนะก็คือใช้ as ตามด้วย adjective คือความสูงก็คือ tall as แล้วก็เปรียบเทียบกับใครก็คือคำนามคนนี้เป็นชื่อของคนคือน้อยนั่นเอง ประโยคนี้ก็จะได้ว่า Nit is as tall as Noi นะคะ นิดมีความสูงเท่ากับน้อยนะคะ ต่อไปไปดูข้อที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 3 คือ I am fat ฉันตัวอ้วน Pim is fat พิมก็ตัวอ้วนเช่นเดียวกัน ประธานคือ I กับพิมค่ะ นะคะ เปรียบเทียบอะไรคะ เปรียบเทียบคือ fat ความอ้วนนั่นเองเหมือนกัน เพราะนั้นประธานก็คือ I ตามด้วย verb to be คือ am นะคะ เปรียบเทียบความเท่ากันก็คืออะไรคะ as กับ as ใส่ adjective ตรงกลางนะคะ คือคำว่า fat as fat as พิมเราเปรียบเทียบกับพิมนะคะ ประโยคนี้ก็จะได้ว่า I am as fat as พิมนะคะ ฉันตัวอ้วนเท่ากับพิมนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆทำไปแล้ว 3 ข้อนะคะ ส่วนข้อ 4 ถึงข้อ 6 นะคะ จะให้นักเรียนกลับไปทำการบ้านต่อนะคะ ซึ่งไม่ยากเลยค่ะ ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจเด็กๆสามารถกลับไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะได้ทำแบบฝึกหัดได้ถูกต้องมากขึ้นนะคะ คุณครูจะสรุปบทเรียนให้เด็กๆฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับโครงสร้างของประโยคบอกเล่าในการใช้การเปรียบเทียบขั้นเท่า positive degree นะคะ ก็จะมีโครงสร้างประโยคดังต่อไปนี้ค่ะ ส่วนแรกของประโยคเราก็ต้องมีประธาน ประธานอาจจะเป็นคำนาม หรือเป็นคำสรรพนามก็ได้ค่ะ แล้วตามด้วย verb to be คือ is am are แล้วก็ใช้ as adjective as นะคะ เป็นการเปรียบเทียบขั้นเท่านั่นเองนะคะ เปรียบเทียบกับคำนามนะคะแล้วลงท้ายด้วยจุด full stop นะคะ เด็กๆดูโครงสร้างของประโยคนะในตารางนะคะ ถ้าประธานนั้นเป็น I เราจะตามด้วย verb to be คือ am ถ้าประธานนั้นเป็น he she it หรือคำนามที่เป็นเอกพจน์ เช่นเจน ชื่อคนหนึ่งคน จะตามด้วย verb to be คือ is ถ้าประธานนั้นคือ you we they หรือคำนามที่เป็นพหูพจน์เช่น the books หนังสือหลายเล่ม ตามด้วย verb to be คือ are แล้วค่อยคั่นกลางประโยคด้วย as as เป็นการเปรียบเทียบขั้นเท่านะคะ ตรงกลางระหว่าง as กับ as เด็กๆต้องใส่คำ adjective ในการเปรียบเทียบนะคะ ว่ามีความเท่ากันคือลักษณะใดนะคะ กับคำนามที่ตามมานะคะ แล้วค่อยจบประโยคด้วยจุด full stop นะคะ ตัวอย่างของประโยคค่ะ เช่นประโยคนี้คือ Jane is as thin as Suda หมายถึงว่าเจนมีรูปร่างผอมเช่นเดียวกับสุดานะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเด็กๆกลับไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะได้เข้าใจบทเรียนให้มากขึ้น แล้วสามารถทำแบบฝึกหัดได้ถูกต้องมากขึ้นนั่นเองค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้กันแล้วนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะสำหรับคลิปนี้จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือ English Exercise หน้าที่ 30 ค่ะ แบบฝึกหัดที่ 5 นะคะ ถ้าเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ แล้วถ่ายรูปแบบฝึกหัดที่ทำเสร็จค่ะ ส่งไปในช่องทางที่โรงเรียนกำหนดให้ได้เลยนะคะ เด็กๆสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมจากหนังสือ English Exercise หน้าที่ 21-22 นะคะ และใบความรู้รหัส 207 นะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแหม่มก็ขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ วันนี้บ๊ายบายค่ะเด็กๆ